สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ผม Oak San:Sword art Online นะครับ และวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Sword Art Online ของประเทศจีนนะครับ มันเป็นเกมมือถือของประเทศจีนนะครับ ตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟ3ให้เล่นทุกคนดูเซิร์ฟ3ครับ แต่จริงๆนะครับ ผมเล่นเซิร์ฟ1อยู่นะครับ มันมีของเยอะ ผมแนะนำนะครับ ให้เล่นเซิร์ฟ1นะ มันจะมีแบบ ใบอะไรสักอย่างแหละ แล้วมันมีเพชรเป็นพันๆเลย ก็ไปเปิดตัวละครได้โอ้แบบสุดยอดเลย แต่มันได้แค่ครั้งเดียวไง ก็อย่าพลาดกันนะครับ ผมเล่นเซิร์ฟ3ให้ดูแล้วกัน เซิร์ฟ3ไม่แน่นะครับ มันอาจจะมีก็ได้ แต่เซิร์ฟ2มันน้อย เซิร์ฟ2มันไม่มีเพชรให้อ่ะ เซิร์ฟ3คงไม่มีหรอก เพราะว่าถ้าใครทำเป็น VP 2ได้ปุ๊บ ก็ถึงจะได้ไง แต่ผมไม่เป็น VIP หรอก เป็นธรรมดาพอแหละ ขี้เกียจนะครับ ถ้าใครอยากรู้นะว่ามันสมัครยังไงอ่ะ มันมีการสมัครไว้ด้วย ใครอยากรู้ว่าสมัครยังไง ไปดูของคนอื่นเลยนะครับ ผมว่า ไม่รีวิวให้ดูหรอก เพราะว่า ไอเนี่ยไปแล้วอ่ะ เริ่มมาก็เป็นอย่างเงี้ย ตอนแรกอ่ะ มันจะมีสคริปต์ แล้วก็จะมีให้เลือกตัวละคร แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวละครไป ว่าตัวเองอยากชื่ออะไร มันมี ผมผู้ชายผู้หญิงก็เลือกผู้ชายไปแล้วกันนะ ใครเป็นเพศอะไรอ่ะ ผมก็เลือกอันนั้นแหละ ก็เริ่มเล่นอย่างนี้แหละ พอสมัครเสร็จอ่ะ มันก็จะมีให้สู้กับบอส บอสชั้น 75 มั้ง นี่แหละว่าชั้น75 75นะ จะเป็นตัวกระดูกอ่ะ แล้วก็จะเข้ามาถึงนี้ได้แหละ แล้วก็จะมาเล่นให้ดูเลยนะครับ อัดอยู่ไหมเนี่ย ดูนะ อาจจะมีกระตุกบ้างนะครับ เพราะว่าผม โหลดวิดีโออยู่นะครับ เน็ตผมมันกากไง เนี่ยอาจจะเป็นอย่างเงี้ย เดินเดินสอนเนี่ย เป็นของ Android นะครับ ถ้ากระตุกก็ขออภัยนะครับ <coughs> นี่นะครับ ก็จะกดอย่างเงี้ย มันจะมี2ขีดส้มๆใช่ป่ะ ก็กดไป2ครั้ง ก็จะโจมตี2ครั้งรวดให้เลย ผมชอบรู้ไหม เวลา monster มันโจมตีเราอะ ตัวข้างหน้าตัวละครเราอะ มันจะมีรูปหลอดเลือด เหมือนในอนิเมะจริงๆเลยอะ ถ้าเราเดินเข้าไปหามันปุ๊บ มันก็จะสู้กับเราเลย <coughs> เนี่ย มันก็จะ แต่นี้ผมปิดเสียงไว้อะ กลัวจะไม่ได้ยินเสียงผม เพลงมันอาจจะดังไปหน่อย เอื้อ ต่อ เพราะว่าผมพูดเบาๆอยู่ด้วย ไม่ค่อยพูดดังเท่าไหร่ ตาย เดินไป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  น่ะข้างบนนั่นก็จะเขียนไว้ครับ 1/3 แสดงว่า เราเหลือแค่ตัวเดียวแล้ว เราตีไว้สองตัวสองตัวแหละ นี่ครับคิดตกอสุนะผมก็เล่นมาแล้วเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ห้าม skip ไป เพื่อให้เป็นการเสียเวลา ไอ้เซิร์ฟหนึ่งอ่ะผมจับได้ ไกลเพื่อนของคิดตัว แล้วก็อะไรตัวนึงไม่รู้อ่ะไอตัว ยิงปืน sniper อ่ะแต่ไม่ใช่ตัวนั้นนะไอตัวที่อยู่ในโลก GGO อ่ะไม่ใช่นะ เอ้ย คิดตัวแบบโคตรเก่งเลยโจมตีแค่ครั้งเดียวก็ตายแล้ว ผมต้องสู้บ้างครับผมต้องสู้บ้าง ใครเห็นท่าไม่ตายที่สวยผมกดให้ดูก็ได้ แต่อาทุนะก็อดเห็นไปนะครับเพราะได้คนเดียว นี่ตายแล้วแหละ โอ้ยโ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 ย ดาบคู่นะครับ ตาย จัดการบอสเสร็จแล้ว โอ้ยกระตุกกระตุกข้ามไปข้ามไป ไปแล้วอ่ะ ดูกันเท่าไหร่ละ4 นาทีแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสุ่มตัว monster สุ่มตัวแบบ ตัวของเราอะแต่สุ่มเนี่ยทุกครั้งเลยที่มันให้สุ่มเองให้มันให้สุ่มเงี้ยจะได้ตัวเอสตัวสีตัวผู้หญิงอะเป็นแมวอะชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว ทุกครั้งเลยอะจริงๆมันบังคับอะให้ได้อะอะไรก็ไม่ ค่อยชอบตรงนี้เลย เห็นไหมเนี่ยตัวหน้าตลอดเลยตัวสีส้มส้มส้มเลยน่ะ ผู้หญิงเนี่ย นี่ก็ต้องวิ่งไป ไม่ว่ามันจะกระตุกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ข้ามไป รับของวิธีปืนสุดยอดเลยว่ะเฮ้ยนี่มันเพชรนี่ว่ะทำไมจะเริ่มปืนสึกแล้วก็มาเป็นเพชรเฉยเลย ถ้าผมพูดกระตุกกระตัก ไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมเป็นคนแปลกๆอะ ดูก่อน6 นาทีแล้ว เร็ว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  Part นี้ผมก็จะเล่นให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว part หน้าจะเล่นให้เต็มๆเลย สัก20 นาทีมั้งโอ้ไม่ถึงหรอก สัก15 15 15ไปเรื่อยๆแหละ ต้องตี โอ้ไม่ตาย เอื้อเอื้อ โอ้โหอะไรวะนิดเดียวเองอ่ะ น้ำจอเท่าไหร่ก็ได้เนี่ย ไอ้หลอดเนี่ย1 2 max เนี่ยก็คือแบบถ้าไม่ตายแล้วถ้า1ปุ๊บก็คือใช้ได้แค่ครั้งเดียวถ้า2ปุ๊บใช้ได้2ครั้งถ้า max ปุ๊บ ใช้ได้3ครั้งเลย แบบถ้ามี3คนใช้ได้3คนรวดเลย ต่อ รวมพลัง นี่คือออกนะปุ่มออกเนี้ยเห็นไหมเอาละเดี๋ยวให้ดูชิ้นนี้แหละ โอ้ยกระตุก ทุกทีเลยอัดทีก็กระตุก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  ต้องสู้ค่ะต้องสู้ มันสู้ไม่ได้ อยากให้ดูแล้วกัน เนี่ยตรงนี้นะครับที่มันเป็นตรงนี้ก็คือเวลา ถ้าเราไม่โจมตีปุ๊บมันก็จะหมดเวลามันก็ถึง turn มัน หรือมันก็อัตโนมัติเองแหละตรงนี้คือออกนะครับปุ่มออกเนี่ย ข้างล่างเป็นจอน่ะรูปจอน่ะก็คือแบบอัตโนมัติอ่ะ อันนี้คือเปลี่ยนรูปแบบอย่างเงี้ยแหละ ออกก่อนโจมตีแล้ว <coughs> ตายยากโว้ย จบ กันเสียทีเสียที ถ้าไม่ตายของ พระเอกเนี่ยโคตรโกงเลย โกงมากๆเลยนะครับ ยอ ฟู เติมทิ้งหน่อยก็ได้ แค่นี้พอละ1ขีดเท่าละ สองครั้งสองครั้ง เฮ้ยนี่โอ้ไม่ได้ โจมตีต่ออู้เบื่อจังกระตุกนะ แต่สำหรับผมแล้วภาพมันก็สวยดีนะ ก็ถือว่าใช้ได้อะ ขับเร็วยังไง เอือเอือเอือ แรกๆก็โจมตีเบาหลังๆโหแบบ กระหน่ำเลย หลังๆก็ไม่ได้ค่อยได้เก่งอะไรเลยแนะนำนะครับให้เล่น up level ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าไอ้หลังๆแบบ ไม่ไหวเลยอะผมเล่นอะ เวล10กว่าแล้วอะ อย่างยากอะแบบโอ้ย ถึงด่านแล้วทุกอย่างแหละตายประจำเลย ไม่ค่อยได้เล่นไงทำนี้ก็ กั้นไว้นะคะก็เข้าไปไม่ได้หรอก มันจะบังคับนะ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ